ตอนนี้ผู้หญิงเขาเล่น
เนี่ย มันแก๊งนางฟ้าหรือเปล่า
เขาไม่ต้องเจอแก๊งหาวัดอย่างเรา
ไม่
เจอกับแก๊งกะเลียวราชของเราหน่อย
ที่เรารอเล่นนานๆเมื่อกี้เพราะ
ใช่
พี่เอาให้ชนะสักตาดิ
ว่า เมื่อกี้ที่เรา
ที่สุดแล้วเฮ้ยใครวางระเบิด
ผมเดี๋ยวผมดูบีให้
เมื่อกี้ที่เรารอกันอ่ะเพราะว่าจะไอ้นี่ไง
เยี่ยม เดี๋ยวพี่ดูให้แจ่มๆเลย
นะ เอาคุยกับใครครับเนี่ย
เอาดูว่าคนไหมอ่ะ
ถ้าไม่ตายแล้วก่อน
ไม่จะดูว่าคน
ดูว่าอยู่
เฮ้ยตาย
ที่เดิม
ตาย
พี่
จะไม่มา
ตาย
ไม่ชอบตีเดิม
ขอโทษ
เฮ้ยเจอแล้ว มันอยู่เอมันอยู่เอ
ไปโอ้โหไปช่วยกูเลยกูสไนนะเนี่ยน้อง
สุดยอด
มึงต้องยิงมึงต้องคิวได้แล้ว
เฮ้ยใครทำระเบิดหล่น
โอ้โดน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนอยู่ถูกปะ
แถว อยู่แถวนี้แหละ
ซองอ่ะป้าเอ้ย โอ้ ผู้หญิงไม่ปานีกันเลยอยากเปิดไมค์มากเลยยิงปานีหน่อย
เย็นเด้อใจเย็นเด้อโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยก็
นะคุณเฟรมข้างบนขวา
มันเอาซองมายิงอ่ะ
แต่โอ้โห โหด เฟรม1-1แล้วเฟรมตรงกลาง1-1แต่ ตรงตีไง
อืม
ที่หา
พี่คนไหนคนใต้บ้างอ่ะ
คนใต้ทั้งสามคนเลยครับน้อง
อ๋ออยู่จังหวัดอะไร
แต่มีคนหนึ่งพูดได้ไม่ได้
ไม่ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ได้ครับผมมีคนหนึ่งคนใต้บอกมาใต้แต่พูดใต้ไม่ได้
แล้วทำไมพูดใต้ไม่ได้อะ
อยู่สงขลา
ไอ้ผมเคยอยู่กรุงเทพมาก่อน
ไปอยู่กรุงเทพนานแล้วพูดใต้ไม่ได้
อ๋อ
ประตูที่
เป็นคน
เนี่ยคนที่รอดชีวิต คนที่เล่นอยู่เนี่ยครับ ไป
อ๋อ
อยู่กรุงเทพมา
อ๋อนี่อันนี้คือคนพูดใต้ไม่ได้
พี่ครับ ใช่ครับผมเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์ฮะเขาเลยพูดใต้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เขาแหน่ครับแหน่
ว้าว
นี่ไหมเขาไม่พูดเลยไหมเขาหยิง
แป๊บนึงพี่ฟังเสียงอยู่
หยอกหยอกเขามีสมา
ใช้สมาธิอยู่
ธิ ที่
เฮ้ยเอ้ย
กลัวตายก็ตาย
โอ้โหสุดยอด
เรียบร้อย
อืมสวยครับ
อย่างครับที่เป็นที่
ไม่ฟังเสียงตืดอยู่เมื่อกี้พยายามฟังเสียงไอ้ที่
สวยเหมือนเรือพระ
อันนี้ใต้คนกลางหนึ่งนะทีมเราอ่ะ
มัน ตด อืม
อืม
ตายนี้ก็แค้นแน่เลยอ่ะเราต้องแบบซอฟต์ๆหน่อยแล้ว
เมื่อกี้เราบุกมากเกินเราไปฝั่งนู้นกันเยอะเกิน
ทำไปเหมือนบีเหมือนบี แต่ไปเอ
แหม
พี่เหลงทางชับนะ
ได้ปะ
นี่แหละ ไม่คนสงขลาเขา
ครับพวกพี่พูดกัน
ชอบไหมอ่ะ
ครับ
มา พวกพี่ปกติอยู่ที่ม
เออพี่พูดกลางไหมอ่ะ
ว้ายพี่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
เฮ้ย
สองสอง
พี่ข้างหลัง
เวน
ด้านหลังโอ้โห
โอ้ย
โอ้ my god
ตายฮะตาย
เฮ้ยมันรู้แน่เลยว่าเราอยู่นี่เดี๋ยวออกดีกว่า
เยอะจัด
โอ้โหน้องบอก
เฮ้ยเหลือสองคนเอง ไม่เจอตี้เดิมก็รู้สึกปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตายได้ไงพี่
เฮ้ยโอ้
มันมาแล้ว
มันลุมสองดิ
โหมองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่กระโดดมาแล้วน้องเอ้า my god
เฮ้ยอย่ากระโดด
ชนะว่ะ
ยอดยอด
มันกระโดดมาจากด้านบนเมื่อกี้
ยอด
กูเป็นไก่ไปเลย
ไม่ไกลหรอก
นี่ธรรมดาเราต้องแบบมันต้องมีคนนึงในทีมแล้วที่แบบเล่นแบบเก่งมากอะไรเงี้ย
เช่น
ไม่ได้เกี่ยวแมวอะไร
จะ
โอ้โห
แต่คนวางระเบิดนี่เป็นพิษโออ่ะแล้วมันต้องลุมอ่ะเข้าใจไหม
น่ากลัวชิบหาย ไอ้ซองเนี่ย
วางบีก็ได้น้อง
น่ากลัวชิบหายเลย
เฮ้ยใครปาไฟอ่ะมีคนปาไฟ
เอ้ยมันเห็นแบบ
เฮ้ย โอ้โห ตายโง่ๆตายระเบิดตัวเอง
ไปที่แอร์
เฮ้ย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 มันอยู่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 
เฮ้ยน้องด้านล่างด้านล่างด้านล่างยิงเลย เฮ้ยไม่ต้องลงไปโอ้ my god ไม่ต้องลงตามไปโอ้พูดไม่ทันเมื่อกี้
อืมตายละ
ตรงไหน
ยิงข้างบนเลย
อยู่ที่
ไอ้มันแบบ
ไหนวะ
ข้างบนเหรอ
บังแสง
อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะอยู่ไหนวะ
สีทอง
อยู่บีอะพี่ เฮ้ยนั่นไงพี่เอาไม่ใช่ศพเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ศพที่ฆ่าเองตรงนั้นอ่ะพี่เป็นคนฆ่าเอง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบีบีบี
แต่อยู่สร้างนี่แหละไนเบอร์นะระวังนั้น
เขาจัดการ
อุ้ย
โทษ
เจ็บ
ลูกซองนี่หว่าอะไรครับเนี่ยทำไมใช้ลูกซองกันเก่งจังเลยมันอยู่อยู่ใน
เฮ้ยระวังลูกซองนะมาท้าใกล้ๆไม่ไหวหรอก
นะ นะครับ โอ้โหรัวด้วย
แฟนยังปืนอ่ะ จำ
โอ้โหเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ย
ไม่โอ้โหตั้ง
โอ้โห
เป็นฝึก sniper มา
เฮ้ยมัน
โอ้
โดยเฉพาะ
เป็นอ่ะ
ยมันไม่ไป
โอ้โห
ไม่ทำไมกัน
เก่งแล้วเก่งแล้วโอ้โหสุดยอด
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าดูสไนเบาอ่ะ
เก่งเรื่องเก่งเรื่องเก่งกว่าพี่เยอะเลย
สไนมันเบาเป็นนิส
ไปดู พี่แค่นี้
เอเวเลย
ไปที่เดิม
เราต้องแบบคือแล้วเราถือเหมือน
เอาไป
เท่แล้วจังหวะนี้เราต้องเท่แล้ว
เฮ้ยเห็นแบบ
มันมาที่เอครับมันมาที่เอครับ โอ้สองตัวเลยครับที่เอสองตัวเลยครับที่จะตายแล้ว
เพชรโอมาแอบนี่ก่อนเพชรโอมาแอบนี่ก่อนเอาไปไหน
สู้ๆนะพี่
โอ้วางที่เอสองตัวครับ
เราก็ไปบีดิบีว่างอ่ะบีว่างอ่ะ
กูไม่รอดแน่เลย
โถ่เอ้ย
โอ้ยว่าแล้วเห็นไหม โอ้อุตส่าห์แอบอย่างเนี้ยโอ้
ไหนอ่ะ
ฆ่าได้ตัวตึงตายแก โอ้เอ๋ย อยู่ที่เอครับนะครับ
แล้วบี
ยอดครับ
บีว่างขนาดนี้
ตายแล้วพี่อยู่ที่ด้วย
พีคจริงตัวนั้นมันพีคจริงยอมรับเลย
เดี๋ยวปา เดี๋ยวปาระเบิดฟันให้
นั่นแหละโอ้โหสุดยอดเอาได้เอาได้เอาได้โอ้โหโอเคที่ด้วยครับโอ้
พี่
บิวบิวเฮ้ย
โอ้ย
ต้อง
เก่งมาก
อย่างนี้ อีกตัวนึงอยู่ในเอผมอยู่ในเอ
เพชรโอตายยัง
ก็ระเบิดไม่ได้แต่ว่ามันมาเนี่ย
ภาพต่าง
เฝ้าน้องด้วยพี่โทษดูให้น้องด้วย ผมไปซ้ายขวากันหมดเลยแล้วไม่รอซ้ายบ้างเหรอ
ๆมีแต่รอรับ
มาแน่ครับมาแน่จังหวะนี้ได้ช็อตแม่ได้คอนเทนต์โอ้โหคอนเทนต์
โอ้นอนเล่นนอน
โอ้โหคอนเทนต์ไอ้ ไม่รู้ไอ้
มือพี่มันไวกว่าน้อง
สุดยอด
ตามที่
ต้องอย่างนี้
เวลาเราคุมแล้วเนี่ยเราคุม
อ๋อแบบคุมฐานเลย
ออกหมายถึงว่ากินยาคุมอย่างเงี้ยนะ
อะไร
ทำ
จะตอบใครเนี่ย
อ๋อคุมกำเนิดอ๋อ
แค่คุมไว้
ได้เหมือนกันนะ
คุมทำอะไรเราไม่รู้เรื่อง
คำพูด
ปล่อยมันมาโปฮิโร่ปล่อยมันมา
เข้าบีเต็มเลยเข้าบีเต็มเลย
ให้มัน
เขาแอบเราไม่รู้อยู่แล้วเราไม่รู้เราตายแล้วแบบนี้
ประตู
ถ้าเกมนี้ฆ่าคนฆ่าไม่ฆ่าคนแล้วชนะได้นี่เราได้แล้ว
ดีชั้นสองอ่ะ
ไอ้เฟรมแม่งบู๊จัดว่ะ
ปกติ
เฮ้ยน้องเก่งว่ะ
เอ้า
sniper
ขอบคุณ
เฮ้ยมาเอาละ โอ้โห
โอ้ฆ่าได้ตั้งแปดทำไปได้ไงวะขนาดปืนกลยังไม่ขนาด
เฮ้ยมันฆ่า sniper ทีมเราได้ไงวะ
ไหนอะ
อย่างนี้ต้องล้าง
เต็มเลยเต็มเลยเอาเลยเอาให้หมดเลย
ไหนอะ
เฮ้ย
อีกตัว
ไม่ได้มันเล่น
ไหน
สั่นมาก
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเดี๋ยว
เฮ้ย อย่างเงี้ย
Let's go this way. Never
วะเจอแต่ลูกซอง
เฮ้ยเดี๋ยวติ๊กให้
ทำไมลูกซองมันแม่นจังวะ
อ้าว
มันน่าจะฟังเบียร์แต่ดูตรง
Reloading. Cover me.
เอากำ
โอ้โหแมนมากพี่
ไม่ทันได้ยิงเลย
ลูกซองตัว
ไอพี่ได้เล็งก่อนเนาะไอพี่ได้เล็งก่อน
นั้น
เฟรมจัดการ
ยิงเลยยิงระยะ
มันจะตาย
รักษาระยะไว้พี่เฟรม
มันจะตายแล้วไม่ระดับ
ใกล้เกิน ไป
ยอด
นี้แล้ว
ไม่มันต้องอย่างนี้สิว่าคู่โก้สุดยอด
เก่งมากไอ้
สวยครับสวย
แล้วก็อย่างนี้ว่าเฟรมคุกคู่โดพากันไปตายก่อน
<laughs> ใครว่าพากันไปตาย
อะไรอะกูผิดอะไร
ใครพาไปตายวะ
นี่เรามี
นักดาบ นักดาบเจ้ามาฟันกับข้า
แค่ทางสู้
ชอบเลยพวกกระโดดกระโดดอ่ะยิงแม่นหมดอ่ะกระโดดกระโดดแต่ถ้าใครยืนนิ่งแล้วยิงโดน
ระวังนะ
ต้องมาเอแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะข้างในข้างใน
อาจจะ
แล้วพี่เฟรมมันชอบวิ่งเข้าหาระเบิดไฟตลอดเลย
เพียบเลย ไม่รู้ใครโยนเบอร์ เฮ้ยโอ้
เหลือเป็นอย่างเงี้ย
เอาพี่
โหถ้าจะยืนนิ่งขนาดนั้นทำอะไร
เฮ้ยมันมาตรงนู้นไอ้ยา
ทำอะไรอ่ะ
ผู้หญิงมันมาทางนู้น เราที่ประตูตรงนั้น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ตายอ่ะ
แพ้สักตาไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ เฮ้ยฝั่งนู้นผู้หญิง
ยิงเลยยิงเลยปั๊บ
เอ้ยฝั่งนู้นพี่ผู้หญิงนี่
สอง sniper
โทษโทษโทษ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
น่าจะอยู่ B
อะไร ตายอยู่วะโอ้โหโทษโทษโทษ หนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหโดดมา
โอ้เห็น
สวยตกกลับ
เฮ้ย
มันยากอ่ะ
ตัวนี้อีกแล้ว
กินว่ะสวย
มันจะโผล่มาด้านหลังหรือเปล่า
ยิงเขา
พี่
ไม่
ระวังนะ
นั่นไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแพ้บ้างขอแพ้
เราต้องดึงขึ้นมาให้ได้เราต้องพลิกเกมให้ได้
ตาสุดท้าย
พลิกหยวก
คนนี้เพื่อจะดับ
เกลียดซองมากเลย
ได้
นะ
เพื่อพระเจ้าตาก
พูดแทรก
บุกมันด้วยดาบ
อย่าให้มันได้ใจไป
ขอโทษ
โอ้ยตาย
วะไปก็เพื่อนโอ้โห
ทำไมมาตรงนี้หมดเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นั่นน่ะสิ
น่าจะไปเอนะพี่
น่าจะคิดอย่างนั้น
เขาโถม
พี่ก็คิดอย่างนั้น
มีเงียบนะ
เอไปตัวนึงครับ
กำลังอ้อมกำลังอ้อมสามคน
ใช่ใช่ใช่ยูเอยูเอ
โอ้โห
Enemy contact.
โอ้เอสามเอสามโอ้โหตรงกลางเลย
ตาเดิมตาเดิม
ไม่ไม่ตัดว่า
รูปเหรอ
ลุ่ม กลางตรงกลางเอเฟรมจัดไป
โอ้ยวิ่งตัดหน้าอย่างนี้เลย
โอเคเดี๋ยวรอยูเอให้ เอมาตัวกำลังวิ่งเข้าโถงพี่
เฟรมเอ
โอเคสวยครับสวย
ติ๊กให้หน่อย
เฟรมได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
มันอยู่เอมันอยู่เอ
ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอ้โหสุดยอดเฟรม แม่งต้องอย่างนี้สิวะ
เล่นไม่ค่อยขึ้นเลยตอนนี้
นี่เราแกผู้หญิงเปล่าวะ
มันแต่ผู้หญิง
แกเหี้ยเอาไม่รอด
เดี๋ยวเราต้องเท่าเทียมกันแล้วเว้ยต้องเท่าเทียม
แหมถ้าไม่มีพวกพี่ผมก็เล่นไม่ได้นะจริง
อืม
โอ้ย
เนี่ยโดนซองยัดหน้าโอ้โห
มีแคนยังมีแคนยัง
อ๋อมีแล้วครับมีแล้ว
โอ้โหประเทศ
โอ้มึงไม่ต้องชวนเขาเข้าแคนหรอกแคน
โอ้ยเก่งกันมีแล้วแหละ
โอ้
แคนเขาดีกว่าแคนเราเยอะ